เจียวตะไคร้ก่อนนะครับต้องก่อนอื่นต้องเจียวกับตะไคร้ก่อนนะครับ ตะไคร้โขลกกับพริกนะครับ สูตรโบราณนะครับ ตามหลักต้องไปเผาไฟนะครับเผาไฟแล้วก็มาหั่นนะครับขี้เกียจเผานะครับ เลยเจียวแทนนะครับ ผัดให้หอมนะครับผัดให้หอม ผัดตะไคร้กับเนื้อหมูแล้วให้หอมนะครับ น้ำปลาก็หมดนะครับ ไม่ต้องใส่มากครับใส่หน่อยเดียวพอ หน่อไม้มันเค็มอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องใส่น้ำปลามากนะครับ ผัดให้หอม เคาะเพื่อความอร่อยนะครับ ดมดูว่าหอมแล้วก็เอาหน่อไม้ใส่เลยนะครับ เดี๋ยวหน่อไม้ก็จะฟูเต็มกระทะนะครับ ให้เข้าให้เข้ากันนะครับ แรงจะเบาสักหน่อยนะครับ ใส่ผงสักหน่อยครับ
อันนี้ผงมุนผงนัวนะคะ
พอผัดเสร็จแล้วเราจะอบไปสักพักนะครับ อบด้วยความร้อนนะครับอบให้หน่อไม้มันสุกนะครับ น่าจะ ทั่วดีนะครับ อบอบนะครับอบไฟอ่อนๆนะครับอบ
อบอบอบ
คนไม่เก็บหน่อไม้ เขาไม่ค่อย
อันนี้ไป <laughs> เดินไปเก็บหัวละพานะคะ
เขาไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ครับ
อืม ใกล้แล้วนะคะ ดูท่าเก็บหัวละพานะคะ งามนะเนี่ย หัวหัวละพาเนี่ย หัวละพางามนะคะ
หัวละพาครับไม่ใช่หัวละพาครับ
โหระพา
ไม่ใช่หัวละพาครับ
<laughs> พูดผิดค่ะพูดผิดโหระพา
ใส่ดอกมาด้วยครับเพื่อความอร่อย
ฝั่งโน้นอะไร ใบยี่หร่ากะเพราควายนะ คนอีสานจะเรียกกะเพราควายนะคะ
กะเพรากระบือนะครับ
เพรากระบือ อันนี้งามนะคะ ได้ได้น้ำฝนเยอะ ดูท่าคนเก็บนะคะ อันนี้เก็บเสร็จแล้วเราก็เดินกลับกันนะคะ
ล้างอากาศมาเรียบร้อยแล้วฮะ
เหรอ ประเภทขี้เกียจล้างอ่ะ ของอ่ะ
เดี๋ยวโดนความร้อนไปมันก็
ไหนตักโชว์ดิ
เสียชีวิตหมดแล้วครับ
ตักโชว์ ตักโชว์หน่อยดิ โอ้ น่าทานนะคะ หอมมากเลยค่ะ